สวัสดีค่ะ Mindkamol วสุจุติสมุทรนะคะสำหรับเพจนี้นะคะก็ชื่อว่า Mindkamolish Academy เนาะก็เป็นชื่อจากชื่อมายเองเนาะเป็นโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษของมายเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแรกคือมายอะรู้สึกว่าช่วงนี้นะคะก็อยากจะ เออมอบความรู้ให้กับทุกคนผ่านวิดีโอการสอนเนาะแล้วก็ลักษณะของการสอนของมายก็คือจะสอนผ่านข้อสอบเป็นหลักนะคะแล้วก็ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะมีข้อสอบในรูปแบบที่มันหลากหลายกันไป เช่นอาจจะมี error มี cloze test หรืออาจจะมีเป็นในลักษณะของ vocab แล้วก็ reading เนาะมาแจกแบ่งปันให้กับทุกๆคนเลยค่ะสำหรับวันแรกนะคะก็จะเป็นข้อสอบ error ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อสอบในระดับเอ่อมัธยมศึกษาที่หนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นข้อสอบสอบเข้าม หนึ่ง นั่นเองนะคะสำหรับข้อสอบจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เอาล่ะนี่นะคะก็เป็นข้อสอบ error ในระดับชั้นม หนึ่ง นั่นเองนะคะ ที่วันนี้เราจะได้เจอกันสำหรับข้อสอบ error นะคะก็คือจะเป็นข้อสอบที่เขาจะให้มาสี่ choice แล้วให้เราเหมือนจับผิดภาพอะค่ะ หาว่าข้อไหนเนี่ยที่ผิดตามหลัก grammar นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้อไหนผิดนะคะ โดยที่มายจะคอยอธิบายให้ในทุกช่วงเลยนะคะ อ่ะสำหรับข้อ A นะคะ my present job อ่ะอย่าง job นะคะ แปลว่างานเนาะ หลายๆ คนอาจจะรู้จัก work ใช่ไหมคะ แต่ตัว work เนี่ยจะเป็นงานในลักษณะที่นับไม่ได้นะคะ เป็นเหมือน state ของมัน ในขณะที่ job เนี่ยจะเป็นลักษณะของชิ้นงานเป็น countable noun ที่สามารถนับได้นะคะ อ่ะสำหรับตัว present และ my เนี่ยทำหน้าที่เป็น adjective เนาะในการขยาย noun ตัวนี้อยู่ my present job หมายถึงงานที่ฉันทำอยู่ในปัจจุบันเนาะ ตัว adjective เนี่ยก็คือจะมีหน้าที่ขยาย noun นั่นเองเนาะ ซึ่ง adjective สามารถอยู่ได้สองที่ด้วยกันก็คือ หนึ่ง อยู่หน้านาม ขยายนามนะคะ แล้วก็ สอง ก็คืออยู่หลัง verb to be นั่นเอง อืม อ่า เนาะ เพราะฉะนั้นลักษณะนี้ my present job ไม่ผิดนะคะ ถูกต้อง อ่าสำหรับตรงนี้เป็น verb นั่นเอง is นะคะ ตาม job เพราะว่า job เนี่ยเป็น singular noun เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้ is ตามหลังเลยนะคะ ทีนี้ always เป็น adverb ที่มาขยายตรงนี้ ซึ่ง always เนี่ยเป็น adverb of frequency เนาะ เดี๋ยวมายจะเขียนไว้ให้ตรงนี้นะคะ adverb of frequency นะคะ ที่แปลว่าเสมอนั่นเอง คือทำอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับเรื่อง adverb frequency นะคะ ถ้าเกิดไม่มีเวลาเนี่ยก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังอีกทีนะคะ อ่ะ ส่วนข้อ B boy ตรงนี้ interested มาจากเรื่อง transitive verbs of feeling นะคะ ซึ่งเป็น verb ที่มีหน้าที่บอกถึงความรู้สึกนั่นเองค่ะ อ่ะ ไม่จะอธิบายหลักๆเลยเนาะ ตัว interest เนี่ย ถ้าเป็น verb จะแปลว่าทำให้ สนใจนะคะ เปลี่ยนสีนิดนึงเนาะ <laughs> เราแบบเปลี่ยนสีดีกว่า อ่ะ ถ้าเป็น noun เนี่ยจะแปลว่าความสนใจนั่นเองค่ะ จริงๆ verb ถ้าไม่มีคำว่าทำให้เนี่ยก็ถือว่าผิดนะ เออ ตอนที่มายเรียนเขาบอกอย่างนั้นนะคะ อ่ะ ส่วนถ้าเป็น adjective เนี่ยมันมีอยู่ สอง ตัวด้วยกันก็คือมี interesting กับ interested นะคะ ฟืบ ทีนี้ความต่างกันก็คือถ้าเป็น interesting เนี่ย มันจะแปลว่าน่าสนใจ หมายความว่าสิ่งนั้นแบบมันช่างน่าสนใจจังเลย พูดถึงความแบบที่มันทำให้เรารู้สึกแบบนั้นนะคะ ส่วนตัวนี้ interested นะคะ แปลว่ารู้สึกสนใจ คือพูดแบบออกจากข้างในอะค่ะ ว่าเรารู้สึกสนใจอย่างนี้เนาะ ไม่เหมือนกันเนาะอืม เพราะฉะนั้นอันนี้เขาหมายถึงว่า present job เนี่ย is always interested อ้าว interested มันใช้ตรงนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัว job เนี่ยไม่สามารถรู้สึกสนใจได้เนาะ เออ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนตรงนี้นะคะ is always interested เป็น is always interesting เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นข้อที่ผิดนะคะอืมสำหรับข้ออื่นเดี๋ยวมายจะดูให้ด้วยเนาะ But I'm usually depressed after a long working day ทีนี้ usually ตรงนี้ก็เป็น adverb frequency อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่แปลว่ามักจะ มาเขียนไว้ข้างๆ always ละกัน เพราะว่านางเป็นกลุ่มเดียวกันนั่นเอง มักจะ มักจะทำนะคะ ซึ่งอันนี้มันประมาณอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า แล้วทีนี้นะคะ ตัว depressed เนี่ย จะแปลว่ารู้สึกซึมเศร้านั่นเองนะคะ ตรงนี้ อืม เป็นหนึ่งใน transitive verb of feeling นะคะ ที่มายบอกไปแล้ว อ่า ก็คือบอกว่างานของฉันเนี่ย น่าสนใจอยู่เสมอเลย แต่ว่าฉันเนี่ยมักจะรู้สึกซึมเศร้า after แปลว่าหลังจากเนาะ อืม หลังจาก สามารถใช้เป็นได้ทั้ง conjunction แล้วก็สามารถเป็นได้ทั้ง preposition ด้วยนะคะ ได้ทั้งคู่เลย A long working day ก็คือหมายถึงวันที่เขาทำงานอย่างยาวนานนั่นเองนะคะ ตัว working ตรงนี้ก็คือมาขยาย noun ทำหน้าที่เป็น adjective อีกหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ อืม อันนี้ก็เป็น adjective เหมือนกันเนาะ ก็คือขยายตัว noun คำว่า day เนาะ เอาละค่ะ เห็นแล้วนะคะว่าเราสามารถที่จะหาข้อถูก หรือในกรณีนี้นะคะที่เป็น error เนี่ย ก็คือหาข้อผิดใช่ไหมคะ ได้ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเรารู้หลักการของ grammar แล้วก็หลักการของภาษาอังกฤษที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ มายก็จะคอยสอนทุกๆคนผ่านข้อสอบเหล่านี้นะคะ ในทุกๆอาทิตย์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ